รีวิวกระเป๋าเดินป่า Camper Boys WANDERER ขนาด หกสิบ ลิตร ที่ผมเอาไปใช้งานจริง บนป่าภูสอยดาวในช่วงป่าแตกอ่าสัมผัสแรกที่จับนะครับ รู้สึกว่าทำไมกระเป๋ามันดูไซส์เล็กกว่า หกสิบ ลิตรปกติ อันนี้คือ สี่สิบห้า ลิตร เห็นอะไรไหม ไซส์มันใกล้เคียงกันมากนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง เห็นปะเฟรมมันจะแน่นๆนะส่วนที่มันมีเพิ่มเข้ามาแล้วมันกลายเป็น หกสิบ ลิตรอะไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นของมันจริงคือตรงนี้ มีช่องเพิ่มขึ้นตรงเนี้ย จุได้เยอะมาก เดี๋ยวผมเปิดซิปให้ดูนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยแหละเป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นที่มันขยายไซส์ขึ้นมา คือผมว่ามันเป็นการออกแบบที่ฉลาดมากนะครับ คือแทนที่เราจะเพิ่มความจุแบบไซส์ด้านข้าง หรือว่าแบบขยายขึ้นด้านบน ให้มันดูกระเป๋าใหญ่ขึ้นอ่ะ โครงสร้างในการปรับแต่งสายเหมือนกระเป๋าเดินป่าทั่วไป แต่แปลกดีที่ส่วนโค้งของกระเป๋ามันเข้ากับหลังผมพอดี แน่นพอดีเลย แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือจุดใส่ของเขาให้มาเยอะมาก ข้างบนเปิดได้ เปิดตรงนี้ได้ เปิดตรงนี้ได้ ปลดล็อกแล้วก็เปิดจากด้านในของกระเป๋าได้ แล้วคุณก็ยังดึงเปิดมันจากด้านหน้าได้ และถ้าคุณอยากจะอัดให้มันหนักจริง ๆ มันมีสายรัดข้างล่างให้ด้วย คุณอาจจะย้ายเต็นท์หรือว่าถุงนอนมาใส่ไว้ตรงนี้แทน สรุปคือกระเป๋าขนาด หกสิบ ลิตร ที่มีขนาดใกล้เคียงกับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ลิตร มีช่องใช้งานเยอะ ปรับแต่งได้หลากหลาย กับราคา สามพัน กว่า ผมถือว่า คุ้มมากสำหรับทริป สาม วัน สอง คืน นี่คือไซส์ที่อยู่ตรงกลางพอดี ชีวิตที่อยู่ตรงกลางคือชีวิตที่มีความสุข ใช่ไหมล่ะ